ดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะผม PTY ครับรีเพย์เทดดี้เย่ทีวีนะอยู่ผมเวลพักคนเดิมไปเช่นเคยนะวันนี้อยู่เกม Crisis Action นั่นเองนะครับวันนี้คือผมจะมารีวิวปืนนะเป็นปืนใหม่ในงานที่เพิ่งได้เข้ามานะแต่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเป็นปืนอะไรนะเป็นปืนใหม่ที่เรียกได้กันว่าหากันได้ ง่ายๆนะครับแต่เพียงแค่คุณจะแลกมาด้วยความลำบากนะประมาณนั้นก็คือ มันเป็นปืนนี้นี่เองครับเดี๋ยวเราไปดูเลยครับปืนไหนครับปืนนี้ครับ นี่ฮะ อ่า KAC PDW นะถ้าอ่าน KAC เนี่ย ก็ออกเสียงยาก ค ค ค ประมาณนั้นผมก็เลยอ่าน KAC PDW นะครับก็เป็นปืนกลเบานะครับ นะเป็นปืนกลเบานั่นเองปืนนี้ ปืนนี้หาได้จากอันไหนนะครับหาได้จากในโหมดของที่เรียกว่าโหมดสร้างนะฮะและการต่อสู้นี้นะให้ทุกคนไปฟาร์มเวลนะครับ ไปเล่นให้ได้เนี่ยให้ได้เวลไอไปเวลสามสิบห้าเอ้ยไปเวลสิบห้านะครับ แต่การเล่นในแต่ละครั้งเนี่ยที่ผมบอกจะบอกก็เลยว่า อี พี เนี่ยเราได้แค่รอบละสามร้อยนะครับ ยิงสิบตัวขึ้นไปนะคุณก็ได้ อี พี ครั้งละสามร้อยกว่าๆนะบางครั้งก็ได้สี่ร้อยประมาณนะสิบตัวขึ้นไปนะค่าสิบตัวนะครับประมาณนั้นสิบตัวขึ้นไป ก็คือเนี่ย อี พี คุณมันจะขึ้นขึ้นยากมากนะแต่ถ้าคุณมีการ์ดเดือนก็จะคูณสิบ สิบเท่าแล้วคุณเล่นสิบครั้งมันก็จะการ์ดเดือนเนี่ยผลของการ์ดเดือนก็จะหายไปนะครับประมาณนั้น อันนี้ก็เป็นเรื่องคร่าวๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวตัวผมมีผมมี การลุ้นหนึ่งครั้ง โอเคเอาไว้สร้าง โอเคสำหรับ stat ปืนตัวนี้นะครับก็จะเป็นพลังโจมตีนะครับอันนี้เวลเจ็ดนี่คือปืนเริ่มต้นเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวปืนเลยเริ่มต้นมาเลยผมยังไม่ได้อัพไปถึงขั้นแปด เก้านะประมาณนั้นอันนี้ก็เป็นขั้นเจ็ดที่ผมมาได้มาเลยนะครับ พลังโจมตีนะยี่สิบหกนะครับก็ยังโอเคนะเพราะว่าเป็นปืนกลเบาเองถือว่าโอเคนะครับแล้ว ความเร็วในการยิงนะแปดสิบสามถือว่ายังน้อยไปนะแต่สามารถอัพไปอีกได้นะผมประมาณนั้นนะครับ ระดับความแม่นยำนะครับ สี่สิบแปดนะถือว่าน้อยไปนะสำหรับ สำหรับ เอส เอ็ม จี นะครับก็ถือว่ายังน้อยไปนะครับ เอส เอ็ม จี ส่วนใหญ่จะน่าจะแม่นกว่านี้นะครับประมาณนั้นแต่ก็ยังอัพได้ อย่าลืมนะครับเสถียรภาพนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดนี่ถือว่าเยอะเกินไปนะครับเยอะเกินไปสำหรับ เอส เอ็ม จี นะครับวิ่งห้าสิบสามนะเอ้ยห้าสิบสองนะก็ถือว่าโอเคสำหรับปืนนี้นะครับพอดีพอควรเลยแหละ เอส เอ็ม จี วิ่งได้เร็วขนาดนี้นะครับ สำหรับเกราะเนี่ยเกราะนี่หมายถึงการยิงทะลุเกราะหรือเจาะเกราะนะครับก็สามสิบนะก็ถือมากเกินไปเหมือนกันนะเพราะว่ามันสามสิบนะมากเกินไปนี่ดีไหมดีนะครับดีนะครับก็ถือว่าโกงนะเพราะมันเป็นปืนกลเป็นปืนกลเบาที่เจาะเกราะนะ เอ็ม จี ส่วนใหญ่เขาไม่เจาะเกราะกัน นะครับ อย่างเช่นเรายกตัวอย่างเหมือนแบบว่า พี เก้าสิบแล้วกัน พี เก้าสิบเนี่ย พี เก้าสิบเนี่ยยังเจาะเกราะแค่สิบสี่เองใช่ไหมครับ พี เก้าสิบ เจาะเกราะแค่สิบสี่ นะครับแต่ถ้าไอ้ปืนเนี่ยเอ้ยมือไปโดน เดินไปดิวะ แต่ถ้าเป็นไอ้ปืนเนี่ยมันเจาะเกราะต้องสามสิบนะครับแล้วก็ระยะยิงหนึ่งร้อยนี่ถือว่าโอเคนะกระสุนก็สามสิบสำรองอีกสองแม็กนะประมาณนั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมกันเลยดีกว่าเอ้ยอย่าเพิ่งเจออย่าเพิ่งเจอในเกม สำหรับตัวปืนนะครับถ้าใครเอาไปเล่นแล้วไม่นิ่งเลยนะมันไม่นิ่งแล้วมันเป็นแบบว่า reload ช้าวิ่งก็ช้านู่นนี่นั่นมีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านการยิงปืนในแต่ละครั้ง นะให้ดูที่ พรสวรรค์นะหรือว่า status ตัวละครนั่นเองนะที่ผมเรียกประจำนะครับ ครับอันนี้ผมก็จะบวกเป็นพลังของว่า ปริมาณเพิ่มเลือดสิบนะครับความเร็วในการ ความเร็ววิ่งนะบวกสิบของผมนี่ก็ แล้วก็เกราะคุ้มกันเพิ่มความแรงบวกสิบนะครับผมแล้วก็ความเร็วในการแกว่งมีดนี่ไม่เกี่ยวกันนะความเร็วในการลั่นคันการเปลี่ยนกระสุนเปลี่ยนกระสุนนี่คือ reload ไวสิบบวกสิบประมาณนั้นแล้วก็อันนี้สำคัญเลยครับอัปเกรดนะ ชนะปืนกลนะก็คือ เอส เอ็ม จี นั่นเองนะครับก็ผมบวกสิบนะ แล้วก็มาดูที่ มาดูที่มาดูที่กราดยิงแม่นยำบวกสิบประมาณนั้นดูแค่สองอย่างนี้พอ นะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมกันเลยดีกว่านะครับส่วนไปเริ่มเริ่มเลยแล้วกลับมาอยู่ในเกมนะครับฟังเสียงครับ อือหือ ตอนสับมาแล้วเอาขึ้นมาเนี่ย ค่อนข้างเร็วนะครับ แต่ ปืนทุกปืนนะมีข้อเสียนะครับข้อดีและทั้งข้อเสียนะปืนนี้ก็ เป็นปืนที่ ยิงเจาะเกราะนะครับเจาะเกราะมากๆเลยเพราะว่ามันเจาะเกราะต้องสามสิบประมาณนั้นนะครับ M เอส เอ็ม จี ที่ยิงเจาะเกราะเนี่ยมันค่อนข้างหาน้อยนะครับหายากค่อนข้างค่อนข้างหายาก นะครับ ปืนนี้มีข้อเสียก็คือ reload ช้านะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวดูดูทีละอย่างเนาะ กดค้างมาเลยนะแบบแบบแบบไม่ไม่แบบแบบไม่คุมปืนนะครับมาดูกันนะว่าปืนนี้เป็นไงครับดูครับ จะสังเกตได้ว่าตัวปืนเนี่ย ค่อนข้างมีแรงถีบสูงนะเพราะว่ามันมันดีดเนี่ยดีดแทบทุกนัดเลย นะครับตั้งแต่เขาเรียกว่าไงดูดูใหม่นะ เห็นไหม พอยิงครบสามนัดปุ๊บมันจะเริ่มเบี่ยงทันทีนะครับแต่ผมมีวิธียิงอันนี้เป็น trick trick แล้วก็วิธีการเล่นครั้งที่หนึ่งเลยเบื้องต้นนะเบื้องต้น วิธีการคุมก็คือให้เราไปยิงแบบคุมๆนะครับยิงแบบ ยิงแบบนี้มากซะมากกว่านะถ้าผมจะให้แนะนำนะครับแต่แนะนำให้ยิงหัว นะครับปืนตัวนี้นะครับอัพตันไปที่เลเวลเก้านะครับเลเวลเก้า damage ก็จะสักยี่สิบแปดแล้วยี่สิบแปดก็คงจะแรงน่าดูนะครับแล้วก็ถ้าเราอัพอัพไปเรื่อยๆจนถึงเลเวลเก้าใช่ไหมครับผมก็ว่า มันลั่นเร็วกว่านี้แน่นอนเพราะมันลั่นลั่นเร็วนะถ้าอัพไปอีกเวลหนึ่งมันก็ขึ้นสามแต้มนะขึ้นสามแต้มของ การลั่นกระสุนนะครับดูปืนนะ นะประมาณนั้นนะครับ เมื่อกี้ยิงขามันไม่โดนนะ แต่สำหรับบางคนก็ถือว่าโอเคนะถือว่ามันโอเคอยู่นะ แนะนำแนะนำแนะนำหนึ่งอย่างเลย ปืนเนี้ยถ้าอัพเต็มแล้วนะครับยิงยิงอัดตัวได้นะครับยิงอัดหัวก็ได้นะครับแล้วแต่คนแล้วแต่ตามแล้วแต่ทำความถนัด นะแต่ผมจะแนะนำให้การยิงแบบนี้มากซะมากกว่านะครับยิงแบบเป็นชุดนะเป็นชุดแล้วก็กดย้ำๆมาเป็นการคลิกคลิกแบบเขาเรียกว่าคุมปืนดีกว่าดีกว่าเราไปเสียกระสุนปืนแบบว่าสิ้นเปลืองซะมากกว่านะเพราะว่าเราต้องทำการ save กระสุนของตัวเองด้วยนะเพราะว่า ในการ save กระสุนตัวเองนะครับ ปืนทุกปืนนะครับจะมีเขาเรียกว่าขีดจำกัดนะขีดจำกัดก็คือ ก็คือกระสุนของมันนั่นแหละ ลองคิดดูว่าปืนคุณแรงแค่ไหนใช่ไหมครับแต่ถ้ากระสุนหมดปืนคุณก็ไม่มีผลไม่ไม่มีไม่มีการสร้างความเสียหายต่อศัตรูนะถ้าคิดไว้แค่นั้นก็คือปืนทุกปืนจะมีข้อจำกัดนะครับ แต่ปืนนี้ก็มีข้อจำกัดค่อนข้างที่จะ น้อยนะครับ ข้อจำกัดมันนั่นคือ reload มันเนี่ยช้านะครับ reload ข้อเสียมันเนี่ยช้านะครับ reload ช้าแล้วก็ มันค่อนข้าง มันค่อนข้างมันค่อนข้างลั่นลั่นลั่นช้าไปหน่อยนึงในรูปแบบการยิงเนี่ย มันมันมันลั่นช้านะปืนนี้เอ้ยไม่ใช่ปืนนี้มันมันมันลั่นไม่เร็วเท่ามากนะครับแต่ถ้าอัพไปเนี่ย อัพไปก็ประมาณพอดีพอควรนะพอดีพอควรไม่ไม่ช้ามากหรอกสำหรับคนบางคน เนี่ยประมาณนั้นแหละฮะ ไอตอนยิงเนี่ยจะนั่งนั่งไม่นั่งก็ได้นะแล้วแต่แต่ถ้าแต่แต่ผมแต่ผมว่านั่งมันน่าจะคุมปืนกว่า นะครับน่าจะคุมแบบไม่ดีดกว่านะครับเดี๋ยวลองดูกันนะครับอันนี้ลองพิสูจน์ปืนเนาะ จริงด้วยครับมันมันมันลั่นลั่นลั่นดีกว่านะสำหรับปืนสำหรับสำหรับการดูปืนตัวนี้นะครับ เวลาคุณเดินเนี่ยเป้ามันแทบ เป้ามันแทบไม่ไม่ไม่จะเขาเรียกว่าไม่กระจายเลยเป้ามันแทบไม่ห่างกันเลยนะครับ แต่เวลาตอนยิงนะถ้าเดินยิงถ้าเดินยิง ครับมันลั่นช้าเห็นไหมครับอันนี้คือเป็นตัวของ ของเวลเจ็ดนะครับต้องเข้าใจกันด้วยนะเพราะมันค่อนข้างลั่นช้าเนี่ย เห็นปะ ตัวมันห่างนะต้องเข้าใจกันด้วยนี่นี่คือข้อเสียของเวลเจ็ดนะถ้าถ้าอัพ ถ้าไปภายภาคหน้าเนี่ยภาคข้างหน้าเนี่ยดีแน่นอนนะแต่มีข้อเสียคือ reload เนี่ย เดี๋ยว reload เนี่ยมาแล้วมาอันดับหนึ่งเลย แล้วก็ปืนเนี้ย เป็นปืนที่สู้ระยะระยะไกลๆไม่ค่อยได้นะครับ เพราะมันมันมันไม่มีมันไม่มี scope นั่นเอง เพราะปืนเนี้ยมันไม่มี scope นะครับเราสังเกตตรงเนี้ย นะเราเราจะเสียเปรียบเราจะเสียเปรียบ sniper พวกปืนที่มีกล้องนะครับ ครับมันมันค่อนข้างกระจายนะระยะไกลยิ่งยิ่งไกลมันยิ่งกระจายนะประมาณนั้นสำหรับ เอส เอ็ม จี แทบแทบทุกกระบอกประมาณนั้นแทบทุกกระบอกนะครับแต่ช็อตเมื่อกี้แนะนำให้เป็นพกที่แบบว่า ยิงระยะไกลได้เท่าไหร่สักนิดหน่อยนะครับแต่ปืนโม่เนี่ยโม่ผมเนี่ยมันยิงระยะไกลได้ นะครับ ไม่มาวะ นะครับอย่างเช่นอย่างเงี้ย เห็นไหมโม่ผมมันยิงระยะไกลได้นะครับ แต่บางคนก็มันมีเทคนิคก็คือนั่นแหละถ้าถ้าเราเสียเปรียบจากระยะไกลถ้ารู้ว่าปืนเราเสียเปรียบเนี่ย ให้เราเปลี่ยนเป็นปืนพกนะปืนพกที่สามารถยิงระยะไกลได้นะพอดีพอควรแล้วก็โพโพโพไปงั้นนะ นะก็จะช่วยแก้ปัญหาของเรื่อง เอส เอ็ม จี ยิงยิงเสียเปรียบระยะไกล นะอันนี้จากเปลี่ยนจากข้อดีเอ้ยเปลี่ยนจากข้อเสียปืนให้ไปกลายเป็นข้อดี นะข้อดีของตัวเราเองนะไม่ใช่ข้อดีของปืนนะครับประมาณนั้น แต่ผมว่าตัวปืนมันเล่นง่ายนะสำหรับการยิงเนี่ย เสียงมันพอด้วย เออแต่สำหรับปืนนี้ผมว่ามันโอเคสำหรับปืนทางเลือกนะครับเพราะว่ามัน damage เนี่ยมันค่อนข้าง ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่ามันเป็น เอส เอ็ม จี ที่ damage ยี่สิบหกนะครับแล้วก็อันนี้ damage เริ่มต้นนะยี่สิบหกและอัปเดตสองเวลก็คือ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะครับ damage ยี่สิบแปด เอส เอ็ม จี เจาะเกราะด้วยประมาณนั้นค่อนข้าง ค่อนข้างแรง นะครับแต่ยังไม่ยังไม่โกงมากเท่าไหร่ นะครับโกงก็ตรงที่เจาะเกราะมากกว่าชาวบ้านเขาเลยแหละสามสิบนะประมาณนั้นระยะยิงเสถียรภาพเนี่ยก็มากเกินไปนะครับมากเกินไปก็คือหมายถึงว่า ไม่พอดิบพอดีนะแต่มันมันเกินเลยแหละมันมันเกินมันเกินกฎเกณฑ์ของปืนกล ปืน เอส เอ็ม จี นะครับมันดูไม่ธรรมดานั่นเอง นะครับ ปืนตัวนี้ก็มีพิเศษมีแค่นี้แหละครับแต่ข้อดีมันเนี่ยชอบชอบตรงนี้แหละ ปืนมันยิงกระจายดีครับมันยิงแบบ เห็นปะ มันเชิงแบบว่า ปืนมันตั้งตัวไวอ่ะมันตั้งพอเรายิงดีดปุ๊บมันรู้ตัวแล้วมันมันมันจะรีบมันจะรีบตั้งให้เรานิ่งนิ่งไวๆมากเลย ฮะ พอเราปล่อยปุ๊บมันมันจะรีบเขาเรียกว่ามันมันรีบมันรีบนิ่งให้เราเหมือนเดิมอ่ะพอเรายิงก็เลยผมก็เลยแนะนำให้เป็นงี้ไง ปัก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 ไปมากกว่าเห็นปะนั่นแหละ พอเราปล่อยพอเราปล่อยสักสักประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง วิมันปืนมันนิ่งให้เราเลยประมาณนั้นเลยผมก็เลยเนี่ยมันเป็นข้อดีไง เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ซะมากกว่าแบบนี้แหละถ้าเล่นก็เล่นแบบนี้แต่ถ้า กระสุนเนี่ย แนะนำจริงๆเลยนะถ้าถ้าจะเล่นบูนะ เป็นไปเป็นไปไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะเพราะกระสุนมัน reload ช้านะประมาณนั้น reload ช้ามันต้อง มันเสี่ยงมันเสี่ยงต่อการเสียเปรียบนะครับพอเราโผล่ไปยิงปั๊บ ปั๊บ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 ประมาณนั้นนะครับมีท่าว่าซ้ายขวาซ้ายขวานะพอเรา reload ปุ๊บ กว่าจะ reload ครับ คุณต้องคุณต้องวิ่งคุณต้องวิ่งมาราธอนกับศัตรูนี่แบบว่า แบบว่าลุกลี้ลุกลน <laughs> กระสุนเร็วๆเร็วๆเร็วๆประมาณนั้นนะฮะมันค่อนข้างโหลดช้า นั่นแหละแต่มันก็ดีนะครับปืนทุกปืนนะครับมีข้อดีและมีข้อเสียนะประมาณปืนเนี้ยนะครับปืนนี้ที่ได้รู้กันไปเนี่ยก็คือให้สังเกตตรง status ด้วยนะสำคัญนะเพราะว่าการยิงแม่นยำของผมเนี่ยมีส่วนช่วยในการยิงปืนแต่ละครั้งนะก็ชำนาญปืนกลด้วยนะครับก็จะมีส่วนช่วยในการยิงปืนผมแต่ละครั้ง และแล้วก็ความเร็วในการวิ่งเนี่ยก็จะมีส่วนช่วยในการในการถือปืนวิ่งในแต่ละครั้งเหมือนกัน นะครับแล้วก็ความเร็วในการเปลี่ยนกระสุนบวกสิบของผมเนี่ยก็มีส่วนช่วยในการ reload ปืนในแต่ละครั้งเหมือนกันนะนี่ขนาดบวกสิบนะบวกสิบไปบวกกับปืนนั้นโอ้โหนี่ยังช้า ก็ยังช้าอยู่ดีนะครับ แต่สำหรับ ปืนเนี่ย ถ้าปืนนี้เป็นปืนดีที่สุดไหมยังไม่ดีที่สุดนะครับ ปืนที่ดีที่สุด ไม่ใช่ปืนที่แรงที่สุด แต่เป็นปืนที่สู้ได้ทุกระยะ นะครับ ให้จำ ให้จำประโยคนี้ไว้นะครับ ปืนที่ดีที่สุด ไม่ใช่ปืนที่แรงที่สุด แต่คือปืนที่สู้ได้ทุกระยะนะครับ ให้ยกตัวอย่างไหมบางคนไม่เข้าใจนะครับ มันคือปืนที่ผมแนะนำเลยมันปืนที่ดีที่สุดแหละ ก็เป็น ไอเนี่ยแหละ เอ เค Titanium Titanium เอ เค นะครับ เป็น เขาเรียกว่าไง อันนี้นอกรอบเนาะอันนี้สอนสอนแล้วกัน ผมมีเวลเก้าอยู่นะ ผมรู้สึกจะมีเวลเก้าอยู่นะ ให้ดูเวลเก้าเลยแล้วกัน มันเป็นปืนที่ ระยะไกลก็ยิงได้ครับ เพราะมันซูมได้แล้วก็ค่อนข้างแรงนะครับ อันนี้นี่แนะนำนี้นอกเรื่องเนาะ เสียหายนะสามสิบสองนะครับนะครับในเวลเก้าสามสิบสองนะโอเคแล้วความแม่นยำเจ็ดสิบสามเนี่ยโอเค วิ่งสี่สิบเนี่ยโอเค พอดีเป๊ะนะครับ แล้วก็กระสุนเนี่ยก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเกิดขึ้น ความเร็วในการยิงเนี่ยแปดสิบหกก็เพียงพอแล้วนะครับประสิทธิภาพนะก็ยัง ดูติดติดขัดๆไปนิดหน่อยนะครับ ก็ยังก็ถือว่าโอเคแหละแต่มันยังไม่โอเคมากที่สุดนะระยะยิงร้อยหนึ่งก็โอเคนะเกาะสามสิบ สามสิบห้าเนี่ยเพราะมันตัวนี้มันเป็นไรเฟิลจู่โจม นะครับ เอ เค เป็นไรเฟิลจู่โจม แล้วก็มี scope ให้ด้วยนะ สู้ได้ทุกระยะนะประมาณนั้น ทั้งระยะใกล้ระยะไกลนะประมาณนั้น อันนี้ยกตัวอย่างเนาะ สำหรับประโยคที่ผมพูดไปเมื่อกี้ถ้าใครไม่เข้าใจก็ไปดู เอ เค Titanium แต่ไม่ได้บอกว่าให้ไปย้ายปืนไปเล่นปืนนู้นปืนนี้นะ ก็คือแนะนำไม่เฉยพี่แค่แนะนำนะครับ แล้วแต่ การเล่นปืนไหนเนี่ยมันก็แล้วแต่คนนะว่าแล้วแต่รสทศนิเอ้ย รสนิยมของคุณที่คุณชอบนะประมาณนั้น แต่เดดไนท์ผมเนี่ยมันจะมีข้อเสียคือระยะไกลมันมันค่อนข้างเสียเปรียบ นิดนึงนะพวกสนองสไนเนี่ยมันจะโดนเป่ามันจะโดนเป่าก่อนนะแต่ถ้าบูเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหา นะครับขอบคุณครับสำหรับ คลิปนี้ที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ตอนนี้ผมลาไปก่อนเลยนะครับตอนนี้ผมลาไปก่อนนะสวัสดีครับฝันดีเดี๋ยวหาในฝันรักแล้ว what the fuck you นะครับก็กดไลค์กดแชร์ผมเลยนะครับขอบคุณครับ